ใครอยากได้ New อัลติส นะครับ ใครมาก่อนได้ก่อน ได้ไมล์น้อยก่อน เอาคันนี้ไปเลย คันนี้ไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับ ใครกำลังมองหา Altis ที่แบบไมล์ต่ำสามหมื่นอ่ะ คันนี้เลยนะครับ รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวังปลอดศูนย์ เลขไมล์นะเพียงแค่ สองหมื่นสองพัน กิโลครับ มีใครสนใจบ้างไหมนะครับสำหรับ New อัลติส คุณได้สีขาวนะ สีขาวมีมาไม่บ่อยนะครับ นานๆมาทีคันนี้ไมล์โคตรน้อยเลยครับ ไมล์แค่ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพันหกร้อย คันนี้ สามร้อยเก้าสิบเก้า เองครับ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หกพันเจ็ดร้อย ใครสนใจนะครับ สีเทาดำแบบนี้ผมมีมันเข้ามาเนาะสีเทาดำปี สิบเก้าอ่ะ ไมล์มี ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น นะครับ เข้ามาหลายคันเลยนะ แต่ถ้าเอาไมล์ที่มันเยอะหน่อย ใครไม่ซีเรียสเรื่องไมล์มาคันนี้ เพชรยนต์นะครับ คันรถมือสองคุณภาพเกรด A ครับ ผมต้องบอกงี้ จริงๆ คุณสามารถซื้อรถมือสองกับที่ไหนก็ได้นะ ซื้อกับแถวบ้านคุณก็ได้นะครับ จังหวัดที่คุณอยู่ก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากได้คัดเกรด A นะครับ คุณมาที่เพชรยนต์ได้เลย สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะ มาพบกับผมนะครับเป๊กครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์จะพาพี่ๆมาอัปเดตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น New อัลติส นะครับ Camry Accord มีเข้าใหม่เยอะมากที่บริษัทเพชรยนต์ครับ และช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะครับ ที่คุณจะได้รถสวยคุณภาพคัดเกรด A และไมล์น้อยด้วย ไมล์เริ่มต้นในคลิปนี้นะครับ แค่ประมาณ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ มีปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด นะ ไม่ว่าจะเป็น New อัลติส นะครับ Accord Camry เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปรับชมกันนะครับ เพชรยนต์เราคันรถมือสองคุณภาพเกรด A ครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายครับ แล้วช่วงนี้โอกาสที่ดีเลยนะครับ เดือนสุดท้ายแล้ว ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ขอยอดจัดประมาณ ห้าแสน บาท ขอลูกค้าเครดิตดีนะครับ ได้ดอกเบี้ยต่ำที่สุดแล้วนะครับ ตลอดทั้งปีนี้มาเลยเนาะ สิบสอง เดือนนะครับ ช่วงนี้เดือนพฤศจิเดือนธันวาดอกเบี้ยต่ำที่สุดครับ เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ออกรถช่วงนี้นะครับไปขับตอนปีใหม่ได้เลยนะครับ เดือนนี้เดือนธันวาแล้วนะครับ ใครอยากได้อัลติสมือสองนะครับ Camry มือสอง Accord คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่ๆรับชมกัน มาเริ่มต้นที่คันนี้ครับ ให้ดูคันนี้ก่อนเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้ล้างน้ำเปล่าเสร็จมาถ่ายให้เลย สภาพดิบๆเดิมๆแรกรับครับ เป็น New อัลติส ปี สองพันยี่สิบ ครับ ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นสามพัน กิโล ไมล์ เก้าหมื่นสามพัน ได้สีเทาดำนะครับ ดอกเบี้ยก็ สองจุดสามเก้า จัดเต็มราคารถไปเลย ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนประมาณ แปดพันห้าร้อย บาท ไมล์ เก้าหมื่นสามพัน กิโลนะครับ อ่ะ มาดูด้านหน้าครับ อันนี้โฉมแรกเลยนะ ที่ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G เนี่ย ปกติถ้าเป็นโฉมก่อนหน้าเนี่ยจะได้เป็นไฟ multi-reflector เนาะ อันนี้ได้เป็นหลอดโปรเจคเตอร์แล้วเนาะ ไฟ daylight มีให้เหมือนเดิมครับ สัญลักษณ์นะครับ โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสันเหลี่ยมคมนะ ฝากระโปรงสวยๆเลยนะ คันนี้ผมถ่ายเช็คให้แล้วนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์นี่ กระจกของเดิมของแท้นะครับ โรงงานโตโยต้าเลย โป่งซุ้มล้อข้างก็แนบชิดสนิทครับ แล้วคุณดูฝั่งนี้ อันนี้คือสภาพแรกรับนะครับ ล้างน้ำเปล่าเสร็จผมถ่ายให้พี่ๆรับชมแบบนี้เลย นี่ ปี สิบเก้า ภายในจะได้เป็นสีครีมครับ ตัดกับสีออกเทาเข้มนะโฉมนี้ครับได้เป็นโครงสร้างแบบ ที เอ็น จี เอ นะ แพลตฟอร์มใหม่ของ Toyota แล้วนะครับ แล้วก็ช่วงล่างครับเป็นแบบปีกนกคู่ครับ Double Wishbone ขับนุ่มๆนะครับ เป็นปีกนกคู่แล้วเนาะ ถ้าเป็นโฉมก่อนหน้าเนี่ยยังเป็นแบบคานอยู่ นี่ให้ดูนี่ นะครับ ใบประวัติศูนย์ครับคันนี้ตอนนี้ไมล์ เก้าหมื่นสามพัน นะเขาบอกให้เข้าศูนย์ครั้งต่อไปตอน เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับวิ่งอีก สี่พัน โลเข้าศูนย์ตามรอบได้เลยคันนี้เข้าศูนย์มาตอน แปดหมื่นเจ็ดพัน ตอนนี้ เก้าหมื่นสามพัน ครับวิ่งมาแค่ หกพัน กิโลนะครับ สวยๆครับเบาะได้เป็นแบบ bucket seat แล้วผิวสัมผัสแบบ soft touch ครับแอร์แบ็กเจ็ดใบนะความปลอดภัยดีเยี่ยมอยู่แล้วเนาะแล้วก็แอร์นะเป็นดิจิตอล auto ครับและจุดเด่นเลยของโฉมนี้มีแอร์หลังนะครับนอกจากช่วงล่างอ่ะเป็นปีกนกคู่เหมือนกับพวก Camry Accord แล้วอ่ะนะครับมีแอร์หลังให้แล้วนะครับนั่งสบายครับแอร์แบ็กหลังก็มีนะมีแอร์แบ็กให้เจ็ดใบสภาพดิบๆเดิมๆนะอันนี้คือแลกรับครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคันนี้ สี่เก้าเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพันห้าร้อย เองนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า เพชรยนต์จัดให้นะครับใครอยากได้ New Altis นะครับและเป็นสีเทาดำเพิ่งเข้ามาใหม่สองคันครับมีไมล์ เก้าหมื่นสามพัน กับไมล์ หนึ่งแสนสี่พัน นะครับใครมาก่อนได้ก่อนได้ไมล์น้อยก่อนเอาคันนี้ไปเลยนะครับไมล์น้อยครับไมล์ เก้าหมื่นสามพัน นะใครมาช้าอาจจะเจอไมล์ หนึ่งแสน กับอีก สี่พัน ราคาเท่ากันครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน มาครับดูคันต่อไปผมแนะนำคันนี้นะครับทะเบียนสวยจำง่ายนะครับ แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ New Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ครับปี สองพันสิบเก้า ล็อตผลิตปลายปีคันนี้ไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับใครกำลังมองหา Altis ที่แบบไมล์ต่ำ สามหมื่น อ่ะคันนี้เลยนะครับรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวังปลอดศูนย์เลขไมล์นะเพียงแค่ สองหมื่นสองพัน กิโลครับราคาเท่ากันเลยนะครับสีเทาดำไมล์ เก้าหมื่นสามพัน คันนี้ไมล์ สองหมื่นสองพัน นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเท่ากัน แปดพันห้าร้อย บาทจบนะได้คันนี้เลยนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเท่ากันเลย สองจุดสามเก้า มาเรามาดูดีกว่าคันนี้สภาพกริบมากนะครับสภาพกริบมากมาเดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ให้ดูนะครับ นะผมเข้าไปนั่งให้ดูนะสตาร์ทให้ดูก็ได้นะครับคันนี้นะครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับแอร์เป็นปรับดิจิตอล auto แล้วแอร์แบ็กมีคู่หน้านะครับอันนี้มีกล้องบันทึกภาพเดิมๆของ Toyota มาให้แล้วด้วยนะนี่เบาะสะอาดสะอ้านครับเกียร์ได้เป็นเกียร์แบบถุงแล้วครับไม่ใช่ขั้นบันไดแล้วนะกุญแจแบบ Smart Entry แบบนี้เลยนี่กุญแจ Smart Entry นะครับเป็น tap ก็เปิดได้นะแบบนี้นี่นะครับพวงมาลัย multifunction ครับสภาพโคตรดีเลยไมล์แท้ไมล์เดิมผมอยากให้ดูไมล์มากนะครับคันนี้รถหน่วยงานประวัติศูนย์ครับกระจกเดิมแท้รอบคันไมล์ สองหมื่นสองพัน อ่ะนะครับรถสวยสภาพดีครับมีที่เพชรยนต์ใครอยากได้นะ New Altis ที่ไมล์น้อยๆนะครับรีบมาจัดรีบมาจองคันนี้นะครับด้านหลังก็สะอาดสะอ้านครับนี่คุณดูเดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะผมนี่น้ำหนักเกือบเก้าสิบนะครับแปดสิบกว่าๆนะครับแอร์หลังมีนั่งสบายครับเข่าไม่ติดนะครับ headroom เหลือเยอะนะนั่งสบายแบบนี้ผิวสัมผัส soft touch ครับเบาะสภาพดีสะอาดสะอ้านนะครับคันนี้เข้ามายังปรับสภาพไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะสภาพยังดีขนาดนี้นะครับใครสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่ไลน์ข้างที่ช่องทางการติดต่อข้างล่างนะครับเบอร์โทรและไลน์นะครับมีเรามีแอดมินนะครับคอยตอบพี่ๆให้นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับใครสนใจรุ่นไหนคันไหนทักมาได้นะครับย้ำนะคันนี้ไมล์ เก้าหมื่นสามพัน ปี หนึ่งเก้า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน แปดพันห้าร้อย ส่วนคันนี้ไมล์แค่ สองหมื่นสองพัน นะครับ ปี สิบเก้าล็อตปลายปีเหมือนกันนะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันต่อนะครับ นอกจาก สอง คันนี้เนาะที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยผมมีคันอื่นอีกนะครับ ขออนุญาตพาดูคันไหนดีคันนี้เลยกัน ใครสนใจแคมรี่ไหมแคมรี่ราคาประหยัดครับ ราคาไม่ข้าม เจ็ดแสน ครับ คันนี้เป็นล็อตสิบ ปี สิบแปด ปลายปีนะครับ เป็นโฉมแรกของอ่าเป็นปีแรกเลยกันนะของแคมรี่โฉมนี้โฉม new นะครับ คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ รุ่น G ครับ ราคาเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หกเจ็ดเก้า ผ่อนอยู่ หมื่นหนึ่ง นะ คันนี้ผ่อน หมื่นหนึ่ง ครับ ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ สีบรอนซ์เงินภายในได้เป็นสีดำแล้วนะครับ รถล็อกครับ อ่ะ คันนี้ใครสนใจทักมาได้นะครับ ที่ช่องทางการติดต่อทางด้านล่างนะครับ มาดูคันต่อไป ผมขอดูคันนี้ก่อนได้ไหม Camry Hybrid Premium นะครับ ท็อปสุด สองจุดห้า Hybrid Premium ครับ คันนี้ไมล์ประมาณแสนสี่นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ ทะเบียนอะไรเอ่ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะ คันนี้ ทะเบียน สองสามหนึ่งสอง นะครับ คันนี้เป็น Camry Hybrid Premium นะครับ ตัวท็อปสุดป้ายแดงออกมาประมาณเกือบเกือบล้านแปดอะนะครับ ตอนนี้ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคาหายไปเกือบล้าน สัญลักษณ์ตัวท็อปครับ ตรงนี้โลโก้จะมีเป็นเรซินหุ้มแบบนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของตัวท็อปครับ อ่ะ ตัวท็อปมีอะไรที่โดดเด่นบ้างนะครับ คันนี้ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนรถล็อกนะครับ ฟรีดาวน์มันจะผ่อนอยู่ประมาณสัก คันนี้ผ่อนประมาณ หมื่นห้าพัน กว่าๆเกือบเกือบ หมื่นหกพัน นะครับ ผ่อน หมื่นห้าพัน กว่าๆนะครับ มีแอร์เป่าหลังให้แล้วนะสำหรับตัวท็อปนะครับ มีแอร์เป่าหลังให้นะ แล้วก็ข้างหลังจะมีเป็นปุ่มบัญชาการเลยนะครับ สามารถปรับเบาะได้นะครับ เบาะหลังตรงนี้ก็ปรับได้นะครับ ใครสนใจ Camry นะครับ ประหยัดไปเกือบล้าน เราได้ตัวท็อป แนะนำคันนี้นะครับ สามารถติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ มาดู Camry คันต่อไป ขอนั้นขอแนะนำคันนี้นะครับ หนึ่งสี่ศูนย์สาม หนึ่งสี่ศูนย์สาม คันนี้เป็น Camry Hybrid ครับ แต่เป็น สองจุดห้า Hybrid นะครับ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน อ่ะผมจำได้นะ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับ แปดห้าเก้า ผ่อนประมาณ หมื่นสี่พัน กว่าๆฟรีดาวน์ได้นะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า ครับ ขอพี่ๆเครดิตดีนะครับ สกอร์ A สกอร์ B เนี่ยฟรีดาวน์เลยผ่อน หมื่นสี่พัน กว่า ได้แคมรี่ไปใช้ราคาถูกกว่าป้ายแดงเกือบล้านครับ มาเดี๋ยวพาดูภายในไม่รู้ล็อกอีกเปล่านะคันนี้ อ้าว คันนี้ไม่ล็อกนะครับ อ่าดูภายในครับ ภายในได้เป็นสีดำนะครับหรูหราน่าใช้นะ ผมบอกเลยเนี่ยโอ้โหผมนั่งไปเนี่ย พื้นที่เหลือเยอะมาก นี่ใบปลอดศูนย์นะ ใบปลอดศูนย์อยู่ครบๆนะครับ รถเช็คศูนย์มานะ ตอนนี้ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน มี cruise control ที่เป็น adaptive แล้วนะครับ มี adaptive cruise control นะครับ มี paddle shift ให้ครบเลย เบรกมือเป็นแบบปรับไฟฟ้า และประหยัดน้ำมันแบบไฮบริดนะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าโลลิตรเลยนะครับ มีตัวที่ชาร์จโทรศัพท์แบบ wireless charge ไร้สายนะครับ กล้องถอยจอ touch screen navi มีให้พี่ๆครบครับ เบาะปรับไฟฟ้าเป็นคู่หน้าแล้วด้วยนะครับ กระจกก็ออโต้ ด้านหลังครับ มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับ มีม่านข้างแบบ manual แบบนี้นะครับ มีแอร์หลังให้แล้วนะครับ มีที่วางศอกที่วางแขนแบบนี้นะครับม่านไฟฟ้าหลังมีให้นะครับ ใครสนใจแคมรี่สีบลอนด์ครับ แนะนำคันนี้นะครับ แนะนำคันนี้เลยนะ ฟรีดาวน์นะ ผ่อนอยู่ หนึ่ง หมื่นสี่พัน กว่าๆได้ Camry สีบลอนด์ครับ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ แบบนี้ไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ เพชรยนต์นะครับ คันรถมือสองคุณภาพเกรด A ครับ ผมต้องบอกงี้ จริงๆ คุณสามารถซื้อรถมือสองกับที่ไหนก็ได้นะ ซื้อกับแถวบ้านคุณก็ได้นะครับ จังหวัดที่คุณอยู่ก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากได้คัดเกรด A นะครับ คุณมาที่เพชรยนต์ได้เลย เราคัดรถเกรด A เข้ามาแล้วนะครับ มีรถมี Apple Auction นะครับ หรือว่าชิคนะครับ บริษัทใดบริษัทหนึ่งอ่ะที่เป็นบริษัทตรวจรถชั้นนำนะครับ มาตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับ เขาจะดูบอดี้ภายนอกนะครับ ห้องโดยสารภายใน ระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และเกียร์นะครับ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ ดังนั้นคุณไว้วางใจได้สบายใจได้นะครับ ซื้อรถมือสองนะครับ เลือกที่เพชรยนต์นะครับ เรามีเซลล์นะครับให้ให้ข้อมูลนะครับ เรามีแอดมินให้ให้ข้อมูล คุณทักมาได้ที่เบอร์ติดต่อนะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ทางด้านล่างได้เลยนะครับ มาดูคันต่อไปครับ ผมขออนุญาตแนะนำคันนี้ นี่ Accord นะครับ Accord Hybrid ครับ คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ Hybrid นะครับ Accord สองจุดศูนย์ Hybrid เข้ามาใหม่เลย คันนี้ปี สิบเก้า ครับ ราคาดีด้วยประมาณ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน อ่ะ แปดสามเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ สี่หมื่นสี่พัน ต้นๆ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ได้เป็น สองจุดศูนย์ ครับ ได้เป็นตัวไฮบริด ใครชอบความหรูหราเนาะ คุณมา Accord ได้เลย มาเดี๋ยวผมขออนุญาตพาพี่ๆรับชมทางด้านหน้าก่อนนะครับ ผมชอบมากนะโฉมเนี่ยทางด้านหน้าสวยมากนะครับ ได้คิ้วโครเมียมเส้นหนาๆแบบนี้นะครับ ไฟเป็น Full แอล อี ดี แล้วนะครับ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์แบบ Full แอล อี ดี มาดูภายในกันนะครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ คันนี้ถูกกว่าป้ายแดงนะ ผมบอกเลย ถูกกว่าป้ายแดงประมาณ ครึ่งหนึ่งอะนะครับ ป้ายแดงมันเกือบเกือบเกือบล้านสี่นะครับ ตอนนี้แค่แปดแสนกว่าๆนะครับอ่ะมาดูคันต่อไป ผมขอดูคันคันนี้ดีกว่า Accord สีขาวนะครับ ไม่รู้รถล็อกเปล่าต้องขออภัยด้วยนะครับ Accord คันนี้สีขาว สองจุดศูนย์ Hybrid ครับ จุดเด่นของเขานะครับ ประหยัดน้ำมัน ใครชอบความหรูหราครับ ใครชอบรถขนาดใหญ่ คุณมา Accord คุณมา Camry เนาะ แต่คันนี้คุณได้ปี ยี่สิบ ด้วยนะครับ ป้ายแดงล้านสี่กว่าๆนะ ตอนนี้ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน แปดหกเก้า ได้ Accord Hybrid สีขาวนะครับ คันนี้ไมล์ประมาณแสนหนึ่งนะครับ ไมล์แสนหนึ่งได้ปี ยี่สิบ แปดหกเก้า แต่คันนี้ ไมล์แสนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนหกพัน น่ะ เกือบเกือบแสนหนึ่งนะคันนี้ แต่คันนี้ถูกกว่า สามหมื่น บาท แต่เก่ากว่า หนึ่ง ปีนะครับ แล้วแต่ชอบเลย ชอบขาวมุกมาคันนี้ ชอบบลอนเงินมาคันนี้นะครับ มาดูภายในดีกว่า คันนี้รถไม่ล็อกผมดีใจมากนะครับ มาดูภายในครับคันนี้ ภายในผมบอกเลยว่า Accord มันหรูมากนะ แล้วผิวสัมผัสมันน่ะนุ่มกว่า Camry นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับมีแอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้ สอง จุดนะครับ นี่รถสวยน่าใช้ครับ รองรับคาร์ซีทเด็กให้ สอง เบาะนะครับ ด้านหลัง แล้วคุณดูเบาะด้านหน้าเขาโคตรหรู ผมชอบนะ Accord อ่ะภายภายในเบาะข้างหน้าคุณดูนะครับเบาะเขาดูดีมากนะ ดูหรูมากนะครับ มีโหมดสปอร์ตครับ เบรกมือเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ ที่วางศอกใหญ่ๆแบบนี้ ตรงนี้นะครับ มีพวก power outlet นะครับ ที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แอร์ปรับดิจิตอลออโต้นะครับ จงจอเขาเนี่ยดูดีนะครับ ดูหรูดูดีครับ มี paddle shift มี cruise control ให้ครบๆเลยนะครับ ใครอยากได้รถหรูระดับผู้บริหารนะครับ ขับนุ่มๆนะครับ ขับนิ่มๆ คุณมา Accord ได้เลย สีขาวคันนี้ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้านะฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน นะคันนี้ หมื่นห้าพัน พอดีเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มๆทุ่มๆล้นๆนะผมขออนุญาตพาดูคันนี้กันต่อนะครับตะกี้เราดูกันหลายคันแล้วเนาะผมจะคัดคันที่น่าสนใจนะครับคุณสามารถดูคลิปเนี่ยคลิปเดียวครบจบได้เลยตัดสินใจได้เลยนะครับมีทั้ง New Altis เนาะมี Camry มี Accord นะครับ Camry เรามีหลายคันนะครับใครสนใจเนี่ยเรามีรุ่นอื่นๆที่มันเพิ่งเข้ามาใหม่อีกนะมีทั้ง สองจุดห้า ที่มันเป็นตัว G สองจุดห้า Hybrid สองจุดห้า Hybrid Premium มีสีบลอนด์สีดำสีขาวมุกนะครับมาดูคันต่อไปนะครับเดี๋ยวไล่เรียงกันไปที่ราคาแบบเบาๆก่อนนะครับสำหรับ New Altis คันนี้แนะนำครับทะเบียน สี่สามสามสอง New Altis คันนี้ได้เป็นปี สิบเก้าโฉม New ครับเลขไมล์ประมาณแสนสี่นะครับราคาแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน สี่หกเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนไม่ข้าม แปดพัน ผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย คันนี้นะครับใครอยากได้ราคาย่อมๆนะครับผมมีราคาที่ต่ำที่สุดอ่ะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนั้นจะผ่อนประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย แต่คันนี้ผ่อนประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย มาดูภายในกันนะครับคันนี้ สี่หกเก้า ไมล์แสนสี่ นี่ สี่หกเก้า ไมล์แสนสี่นะครับรถสวยน่าใช้นี่ใบปอศูนย์ก็มีห้อยไว้ครบๆแบบนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานคัดเกรด A ครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์รถสวยน่าใช้นะครับเบาะนุ่มๆแบบนี้นะครับไมล์กำลังดีนะครับไม่เยอะไปไม่น้อยไปไมล์ประมาณแสนสี่มากับราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนไม่ข้าม แปดพัน ผ่อนประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับใครสนใจ New Altis แล้วคันนี้อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจครับมาดูคันต่อไปขออนุญาตแนะนำคันนี้ตะกี้เราดู สี่หกเก้า ใช่ไหม อันนี้เราดู สี่ห้าเก้า อ่า New Altis นะครับผ่อนแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย คันนี้เลยทะเบียน เจ็ดสามสามศูนย์ นะพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจคันนี้เนาะนะครับทักมาข้างล่างได้แอดไลน์เข้ามามีแอดมินตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบอกว่าอยากได้ New Altis ที่ราคา สี่ห้าเก้า อ่ะมาคันนี้ได้เลยนะครับกุญแจสำรองมีครบครับรถสวยคัดเกรด A คันนี้ตรวจสภาพแล้วได้ ห้า ดาวเต็มนะครับไมล์แสนห้าสี่พัน ไมล์เยอะคันข้างๆอ่ะ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลแต่ราคาถูกกว่าหมื่นบาทอะนะครับผ่อนแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย แอร์แบ็กมีให้ เจ็ด ใบนะครับเบาะ ตึงๆ แน่นๆนะครับสภาพดีครับเป็นรถบริษัทมือเดียวคัดเกรด A แบบนี้ได้ปี สิบเก้าโฉม new นะครับล็อตปลายปีนะครับกลางปีมันยังเป็นโฉมโฉมเก่าอยู่เนาะโฉม minor change นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะถ้ากลางปีจะเป็นโฉมนี้ต้นปีกลางปีอันนี้เป็น สิบเก้า เหมือนกันสีดำนะครับไมล์แปดหมื่นนะครับอันนี้จะเป็นโฉม minor change อยู่นะปี สิบเก้า เหมือนกันนะครับตะกี้เราดู สี่ห้าเก้า สี่หกเก้า แล้วเนาะผมขอพาพี่ๆนะครับมาดู ห้าหนึ่งศูนย์ ไมล์สี่หมื่น สีขาว มีใครสนใจบ้างไหมนะครับสำหรับ New Altis คุณได้สีขาวนะสีขาวมีมาไม่บ่อยนะครับนานๆมาทีคันนี้ไมล์โคตรน้อยเลยครับไมล์แค่ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลนะครับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพันหกร้อย ย้ำนะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันหกร้อย ครับคุณมาดูภายใน คันนี้ผมเคยรีวิวละเอียดไปแล้วอะนะครับรถสวยกริบเลย กระจกเดิมแท้รอบคันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม มีเซ็นเซอร์หน้า สอง จุด เซ็นเซอร์หลังอีก สี่ จุด รถสวยน่าใช้นะครับ ไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ สนใจ New Altis สีขาว เพชรยนต์มี คันนี้บอกเลยว่าจัดได้จัดสะอาดสะอ้านนะครับ แอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับ ช่วงล่างนะเป็นปีกนกคู่แล้วขับนุ่มๆนะครับ ขับนุ่มๆ ขับสบายนะครับ อยากได้สีขาวคุณมาคันนี้ได้เลยนะครับ มาแล้วก็โฉมนี้เดี๋ยวให้ดูโฉมนี้ด้วยไหนๆก็มาแล้วเนาะดูคันนี้ไหมนะครับคันนี้เพิ่งปรับราคาลงนะครับ เหลือแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ Altis นะครับ เป็นโฉม Minor Change นะครับโฉมก่อนหน้าปัจจุบันนะครับ คันนี้ได้ปี สิบเก้าล็อตผลิตกลางปีนะครับ มาอยู่แสนเจ็ดครับ แต่ราคา สามเก้าเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย ปี สิบเก้า เหมือนกันเนาะนะครับ อีกคันนึงแบบ สี่แสน ห้าแสน เนาะ คันนี้ สามเก้าเก้า เองครับ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หกพันเจ็ดร้อย ใครสนใจนะครับ สีเทาดำแบบนี้ผมมี มันเข้ามาเนาะ สีเทาดำปี สิบเก้า อ่ะ ไมล์มี ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น นะครับ เข้ามาหลายคันเลยนะ แต่ถ้าเอาไมล์ที่มันเยอะหน่อย ใครไม่ซีเรียสเรื่องไมล์มาคันนี้ สามเก้าเก้า แต่ถ้าไมล์หลักหมื่นจะอยู่ สี่หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์ จะผ่อนอยู่ประมาณ หกพันเก้าร้อย แต่คันนี้ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย นะครับ สนใจทักเบอร์นะครับ ติดต่อเข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับ ใครสนใจรถมือสองนะครับ คุณภาพดีคัดเกรด A นะครับ ซื้อไปแล้วใช้ต่ออีกยาวๆอะครับ สิบ ปี สิบห้า ปี คุณมาที่เพชรยนต์ได้นะครับ เรามีคนการันตีเนาะ มีบริษัทตรวจรถนอกนะครับ เข้ามาตรวจรถให้นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ รับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม มาครับดูคันต่อไป ไมล์หกหมื่น ตะกี้เราดูไมล์เท่าไหร่แล้วเนี่ย มีไมล์แสนเจ็ดไมล์สี่หมื่นไมล์สองหมื่นไมล์เก้าหมื่นคันนี้ไมล์หกหมื่นครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางปลอดศูนย์เหมือนกันมา ลองดูภายในดูเนาะคันนี้ เผื่อใครสนใจทะเบียนนี้นะครับ ไมล์เพียงแค่ หกหมื่นสามพัน กิโลนะครับ ไมล์หกหมื่น หกหมื่นสองพัน ขออภัย ไมล์หกหมื่นสองพัน นะครับ ได้ push start นะครับโฉมนี้นะ ที เอ็น จี เอ โฉมแรกนะครับ รถสวยเบาะแน่นๆ ตึงๆ กุญแจสำรองมีให้ครบครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่เท่าไหร่ ประมาณ แปดพันห้าร้อย ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย ทะเบียนอะไรยังไม่ดูเลยนะครับ คันนี้ทะเบียน เจ็ดสี่สามศูนย์ นะครับ ใครสนใจนะครับ New Altis นะครับ หรือ Camry นะครับ มีทยอยเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับ Camry มีทั้งไฮบริด มีทั้งไม่ไฮบริดอะนะครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G สีดำอะไรแบบนี้เนาะ ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ ราคาเริ่มต้นรู้สึกประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ใครสนใจนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ ทักมาได้ที่บริษัทเพชรยนต์ นี่เราถ่ายบรรยากาศแบบดิบๆเนาะ อันนี้ลูกค้ามารับรถนะครับ อ่า ลองดูกันดู ลูกค้าเพิ่งมารับรถ Camry ไปหนึ่งคันนะครับ Camry Hybrid Premium ปี สิบเก้า นะครับ ลูกค้าก็เพิ่งรับไปเหมือนกันนะครับ เดือนหนึ่งเรายอดขายอันดับหนึ่ง Altis เนาะ แล้วก็ลองลองลงมาก็พวก Camry นะครับ ใครสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับ สามารถติดต่อนะครับ หาบริษัทเพชรยนต์ได้นะครับ ที่ช่องทางการติดต่อข้างล่างนะครับ อย่าลืมนะครับ รถมือสองคุณซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากได้รถคัดเกรด A นะครับ ดอกเบี้ยต่ำที่สุดแล้ว สองจุด จุดสามเก้า คุณมาที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับสามารถติดต่อเบอร์ติดต่อด้านล่างมานะครับประมาณนี้เนาะใครสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับติดต่อมาได้นะครับบริษัทเพชรยนต์มีรถมือสองมากกว่าสี่ร้อยคันนะครับถ้าเป็นอัลติสก็หกสิบคันได้อะแคมรี่ก็เกือบยี่สิบคันสนใจรุ่นไหนคันไหนทักมาได้ครับก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้บริษัทเพชรยนต์ครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ